AJ พากินพาเลาะ
สวัสดีค่ะทุกคน AJ พากินพาเลาะ channel นะจ๊ะเมื่อนี้ สิพามาเก็บบักเขือจ้ะ บักเขือผลผลิตบักเขือเฮาที่ปลูกไว้ ได้เก็บแล้วพี่น้องหน่วยใหญ่แล้วพี่น้องพอได้เก็บแล้ว ก็เลยสิพามาเก็บไปซุปกินสันดอกจ้ะ ไปเฮา ดูค่ะ ผลผลิตของเราที่ปลูกก็พอได้กินย้อนอยู่พี่น้องก็ว่าดีใจนำอยู่ ได้กิน 3-4 หน่วยก็ดีใจละจ้ะ เพราะว่าตั้งแต่ปลูกบักเขือมันบ่เคยได้กินจักเที่ยพี่น้อง มันหนาวก่อนแหมจ้ะ พี่จ้ะ น่ะ เอาเก็บบัดนี้เฮา เก็บเลยค่ะ โอ้ย ขาดซ้ำ หลุดเลย อันนี้อีกลูกหนึ่งค่ะ เก็บพี่น้องเก็บ โอ้ยเก็บมือ มือเป็นหนองจ้ะ อ่ะเก็บ ผลผลิตของเราเก็บไปกิน เก็บค่ะลูกนี้เก็บ ลูกนี้ด้วย เหลือ2ลูกนั้นไว้ค่ะ ก็สิได้ซุปอยู่พี่น้อง นี่แหละจ้ะ ไปเอาไปต่อ
พี่น้องเบิ่งกับข้าวมื้อนี้โอ้ยสุดยอด บักเขือปลูกเองนะจ้าพุ่นน่ะได้ถ้วยว่าไง
อืม
<laughs> ส้มตำ แกงพะแนงไปไปบัดนี้ไปกินข้าวเฮาพี่น้อง กับยายหมุกโอ้ยสีปาก
มาเด้ อ
แจ๊ดขนาด กล้องนี่แจ่มแจ่มมาเจ
เอเจ Channel ว่ะ
สวยๆไปไปพี่น้องไปกินข้าวเฮา
มา ไม่ได้กิน
เด้พี่น้อง สีธรรมาใส่เลย กินข้าวจ้าวันหยุด ได้กินข้าวกับยายหมุกมื้อนี้ยายหมุกกันขาดปลาแดกแล้วสิตายขึ้นมา <laughs> ข่อยได้ยินเสียงโคก
สิตาย ขาดปลาแดกสิตายพี่น้องเลยแบบ ไม่ได้ไม่ได้ไปทำงานไม่ได้เป็นตัวเนี่ยเห็นไหม อืม ตามมือไปเลยกิน
จาก หนูใส่เสื้อสิหนูทรงอ้วนๆเห็นปะ กินข้าว แมงวันว่าตะหอนปุ๊บมาโหลดพี่น้องเอ้ย
อืม
แบบ สะใจครับ สีสุบเขียไหม พริกเผ็ดเผ็ดแต่ว่ามันสีตามหมอฮวนบ่งาม
ซุป หมากเขือ ปลูกเองค่ะ
คุยเอา
วางแปลงสลัดพี่น้อง
ปุ๋ยเอ๋ยน้องหาหน่อย
แซ่บเผ็ดสะใจ
มีความสุขค่ะหัวใจรัวๆมีความสุขหัวใจรัวๆพี่น้องขามาบัดดิ
แซ่บแฮง
ว่าดังไปเลยเธอ
เดี๋ยวเบิ่งข่อยนะกินเบิ่งบ่ข่อยแทน มันกล้องนี่มันแจ่มนะเจ๊เห็นบ่ สีปากเห็นชัดสีคมชัด
อันไหนใครไหนวะ
ไข่เป็ด
เอาป่ะนี่
มามากินข้าวพี่น้อง
สีสันว่าบ่เผ็ดเผ็ดอันนี้พี่น้อง
เผ็ดแฮง ซุปบักเขือตำบักหุ่งแกงพะแนงอบหมูไข่อุ้ยบ่อึดจะอยากผัดหมี่ แซ่บคุยเอา
พี่น้องค่ะ
แซ่บครับ
อืม
ชิมแกงพะแนงก็จะแซ่บก็แซ่บ
น้ำปลาหน่อยนึงบ่
หนูว่าพอดี
มันก็กินก่อนเนาะมันก็เป็นน้ำจืด
แซ่บแห้งพี่น้อง
ขาดเธอไม่ได้ชาตินี้ปลาแดก
หนูสั่งปลาแดกกับมาฝากเพิ่มสั่งไว้เลยเอาไปกินน้ำลูกถ้าแซ่บจะแซ่บ คือคล้ายๆของพี่สองเห็นมาจากบ้านเลย
อืมเมื่อกี้เขาพอถึกดาได้จับจับจับกินข้าวหมูไถนางแล้ววะ
ข่อยยังคักบ่
กินมันมีมารยาทเลยพอว่ะ
แซ่บแห้งพี่น้อง
ถูกอย่างหนึ่งกินของบ่เคี่ยวแล้วบ่ปิดปากพอเลย รู้ผู้ชายแบบ บ่ปิดปากจับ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 ถึงได้
เจ้า เจ้าเห็นแมวหน่อยมันนั่งบ่ อยากเห็นเห็นเด้ไปเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาถ่ายอั่นแมวหน่อยมันนั่งฟังพี่น้อง
กินก็บ่ได้กินพี่น้องสามมื้อบ่ได้กินพริก
เนาะ ขนาดข่อย <laughs> ว่าคือบักเขียใจสิขาดแท้ สะใจครับ
พอ กินอย่างกับปลาแสบเนาะ เขาพาไปกินในโรงแรมดูก็ไม่อร่อย ที่แม่น้ำย่างดี กับปลาแสบ เขาสั่งสลัดมาให้นะ กินน้ำแบบกินสลัด
แซ่บคือเก่า
บ่แซ่บ สีสันสวยงามจัดเป๊ะเบอร์บ่แซ่บบ่มีหัวอารมณ์อารมณ์ถ่ายรูปลง ถ่ายรูปลงแค่เดียว แบบ หมกมือสั่นบ่
หนูอบเอง
เอ้ย
มันซื้อหมูอั่น ไม่ใช่หมูกรอบนะล่ะ มันบ่กรอบ
มันสามสั้นหรือบ่
อือหือ
อืม
มันมักกินใช่ไหม มักมันๆไหม
กินรสด้วย
ตามแพ้พี่น้อง มึงนี่แดดคือจังซัมเมอร์อีกอ่ะ
ทิ้งทวนอ่ะ
อืม เฮ้ยตัดสวนในไรอยู่ค่ะเที่ยวเราพากันไปเก็บเองมื้ออื่น เขาสิว่าบ่
มือตัวเศร้าบ่
ไปเก็บซื่อ
คันบ่เศร้าอย่าสิเฮ็ดอันนี้
ๆสวนบ่ มันบ่ได้เป็นแฮง เจ๊
บ่
เออน่ะ
อืม
เพราะว่ามันบ่ได้โกนใช่ไหม
This is bank card, right? There it is.
หืม
Bank card.
ไม้เอาอยู่
ให้จังซั่นบ่เป็นหยังเพราะว่าเครื่องตัดหญ้าหมู่เจ้าอะ มันบ่ใช้แรงหลาย มันง่าย ค่ำๆพุ่นล่ะนอนก่อน
แล้วจะเอายาให้
อืม
กินแล้วก็นอน ลงไปเลยเห็นบ่ กินตามเขาบอกได้
อืม
บ่แม่นว่าเศร้าแล้วเศร้ากินได้กินแล้วมันครบ น้ำมันคือเป็นยา
มันต้องกินจังซั่นล่ะ แซ่บเนาะ
พี่น้อง
แซ่บแบบ
แกงกะทิ
ลงมาอีก ลงมากิน เบิ่งแมวหน่อยมันอ้อมซ้ายอ้อมขวาอยู่พี่น้องมุดเข้าไปมุดเข้าไป แซ่บคัก แดดดีคัก อาทิตย์หน้าฝนตกแล้ว
อืม อืม ใช้ปากจำดัด
มีแต่แนวแซ่บๆแหมพี่น้อง ใครออกทุกอย่างเลย เอามือกันแค่นั้นกินหลายสิกินอย่างเดียวอย่างหนึ่งอันนี้กินทุกแนวแซ่บ
อืม เมื่อวานอยากหลายเพราะจะซิมนะอ่ะมันเดือกแล้วไงเอาใส่อันนี้หน่อยนึง
เอาไว้เลยเอาไม่ใช่บักฮวงขึ้นหน่อยหรอก
อืมนี่แบบ
เหลือหน่อยๆบักฮวงคือเหลือหน่อยเอิญเหลือหลายคือเก่าหนึ่งนะ
อืม
แต่จำแค่หนังเหรอ
คนตำ
เคยเห็นในขยะเห็นนะครับ ตัวนิด
กินไม่ได้หลายเลย เผ็ด
พริกเผ็ด
เออพริกเผ็ด
เผ็ดพริกล่างสร้างน้ำพริกคนนี้เผ็ดดีดียังวะ
เผ็ดดีเป๊ะแห้งยังไง
ต้องตำใส่พริกแห้งผสมนะ
พี่น้อง
ลงสีงาม
อาหารฝรั่งกินอะไรบ่แซ่บเนาะบ่แซ่บไปเลย
มืออยู่ท้องแซ่บไปเลยกับมืออยู่ท้องกินบ่เกินชั่วโมงเนาะกินข้าวต่อทุกครั้งเก่งกว่าจูนะแซ่บ
ภาษีไปมาอีกละ
นั่นบ่
หน่วยงานมาให้ไหนจากหม่องภาษีสิมาเก็บเลยเหรอมันบ่ได้เบิ่งบ่อยากเบิ่งจำนวนเดี๋ยวสิ
พริกยางภาษีเนาะ
เดี๋ยวสิเที่ยวบ่ม่วนนะอ่ะ
อืม
มาเบื่อให้ไปด่านสองหมื่นแบบนั้น
แป๊บเดียวกับปีนึงแป๊บเดียวกับปีนึงเดี๋ยวก็มันหนักพี่น้อง
พวกพี่โอ๊ตเราบ่เปิดร้านอาหารเราปิดแล้วเราเศร้าเปิด
อย่างแล้วทำภาษีอะเฮ็ดธุรกิจอะนะ
อืมแล้วขายดีสารปิด
อืม
บ่ทนจ่ายหรอกว่ะขายดีอยู่แต่บ่ได้พอบ่พอได้ขายดีแฮงเด้มันกับเขาวเก่งแซ่บพอเผยแฮง
ทำแม่มันหน่อยเดียว
อืม
แล้วขึ้นหน่อย
ปิดบัดนี้แล้วก็
เด้เออ
อืม
แล้วการลงทุนมันหลาย
อืมแต่ว่าปิดแล้วก็
ไม่ต้องซื้อทุกวันอ่ะ
แล้วก็เฮ็ดตามสั่งเอา
เจ้าไปขันพวกร้านใดที่ร้านใหญ่สั่งของอยู่คือเขามาลงสต็อกเวลาถ้าหาไม่หมดก็เน่า
อืม
คือต้องซื้อใหม่จริงๆนะ
อืมเดี๋ยวนี้เราไปขายน้ำงานไทยเอา
อืม
แล้วก็ผู้ใดสั่งจากกอง20กองสิแล้วจังเฮ็ดสินะ
แบบนั้นเดี๋ยวได้ดีกว่า
อืมดูได้ทั้งปีแล้วว่ะสบายพอ
อืมชอบโอ้ยกินข้าวแซ่บๆพี่น้องไปเฮ็ดงานมา แซ่บแฮง กินไว้อิ่มไว้เนาะ ฮ้อนคักเลยมื้อนี้มา
แต่มีลมอยู่
อืม
ไปหมู่บ้านบ่มี ลมบ่มีแดด นางว่าโอ้ยเสียดาย วันนี้มีแดดไม่รู้ อยู่หมองเข้าไปกันนะ
อืม มันสิฮ้อนเที่ยงทวนแล้วล่ะพี่น้อง ถึงอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็ฝนตกทั้งอาทิตย์แล้ว
ก่อนสิหนาวเงียบนะ
แม่นบ่ ที่เป็นจริงเนาะ
ก่อนฮ้อนเงียบ ฮ้อนมากก็เงียบอยู่2 อาทิตย์
อืม
บัดนี้ฮ้อนแล้วก็ยุ่งคือเก่า
นานแล้วเป็นซั่นเหรอ
หน้าหนาวก็เงียบ เงียบแค่บ่จักอาทิตย์แล้วก็
นิดๆหน่อยๆเงียบ
ยุ่ง มีหยังเปลี่ยนปุ๊บมันสิเงียบ
อืม
คิดแล้วหูเลย
ร้านอาหารเขาก่อน หน้าฮ้อนร้านอาหารบ่ได้ขายเลยเจ๊
อืม
ไปนั่งพัก
อืม
ยังไม่ได้ขายเลยยามเว็นคันผู้ใดเปิดยามเว็นนอกจากยามคืน
อืม
เพราะฉะนั้นร้านอาหารช่วงหน้า summer เขาจะไม่ค่อยเปิดกลางวัน
อืม
จะเปิดแต่กลางคืน แต่เยี่ยมแล้วตอนเขาเป็นนางไฮพาร์คคอร์เนอร์เนาะ
อืม
ว่าจะเฮ็ดข้าวเหนียวกับหมูปิ้งไปเดินขายก็เจ๊อยู่ตะกี้
อืม
เพราะว่ามันประมาณหนังร้านเลย ไอ้อังเราทำหมูปิ้งไปเดินขายไหมไปบ่ละเจเฮ็ดอยู่พักกันเฮ็ดอยู่ อืมเขาไม่ค่อยเสิร์ฟมา ขายอยู่หน้าร้าน
ไปดีกว่า
ก็จะขายอยู่
อืมอันร้านนั้นมันปิด ร้านไทยที่ว่า อยู่ข้าง station อ่ะมันประกาศขาย จากหมื่น
มันนวดบ่
อืม
หึ
ร้านเขา
มีอยู่จิ
อืม
อาหารไทยเหรอ
ข้างๆกันนั่นล่ะ
เจ๊
อืม เพิ่งเปิดเอง อืม จากหมื่นวะ รวม50,000
อืมเพื่อจะมีเงินไปเอา
อืม
เศรษฐกิจจังเสีย เจ้าเปิด ช่วงจังหวะเยอะเนาะ
พี่ช่วง
อืม
เพิ่นก็เพิ่งเปิดอ่ะก็ เปิดบ่โดน โควิดมา ตอนเราเปิดก็รู้สึกว่าสิบ่ยุ่ง
มันบ่ได้สิง่ายๆทุกอย่างธุรกิจต้องใช้เวลามันจึงเจ้า
อืม
build up เนาะ
อืม
บ่แม่นเปิดจะได้ขายเดะต้องให้เจ้าเฮ็ดแซ่บก็เจ้าต้องหาลูกค้าก่อน
อืม นั่น
ต้องทำใจวันต่อบ่เฮ็ดธุรกิจเนาะ
อืม
ปีแรกอะ
ของ อย่าถามเถอะว่าจักปีจักสิหยัง
แม่น มันบอกเวลาไม่ได้เลย
อืม อย่างน้อยเลย3 ปี4 ปีพุ่นล่ะ
อืม
แต่กี้ก็เอื้อยสิทนน่ะ ร้านคนที่มาซอยเอื้อยน่ะ ลูกค้า เธออดทนเด้อ มันจะของธุรกิจมา
อืม
ฉันเฮ็ดร้านตัดขนหมา2 ปีแรกตัวหูบอกว่า ฉันขาดทุน
อืม
ฉันก็อดเอามีคนมาบอกฉันแบบเธอนี่แหละ
<laughs>
ปีที่สามเธอ ปีที่สามฉันอยู่
ใช้เวลา
อืม ปีที่สามมาเราถึงได้มีลูกน้อง อยู่
อืม นอกจากว่าคนที่ดวงเขาจริงๆอ่ะเปิดปุ๊บแล้วปังปั๊บมันไม่ใช่ทุกคนเนาะ
อืม อืม
หลายๆอย่าง พี่น้อง
แต่เอ่ยเปิดมาเอ่ยบ่ได้ขาดทุนจักเทื่อเพราะว่าเอ่ยก็มี
อืม
support พวกลูกค้าเก่าเนาะ
มาเนาะ
ค้าเก่าเอ่ยหลายไปเลย ลูกค้าจากบ้านเอ่ยให้พนักงานหนวดเขาเลยบ่เอามา
บักเขือปลูกเองหึ้นหึ้นเจ๊
อืม
หนูซิมไปตอนหนูหั่น หึ้นแฮง
ขึ้นจังได
ธรรมชาติมากมันหึ้นไหม
มัน บักเขือคือบักเขือขึ้นน่ะบ่
เออคล้ายๆนะ
อืม
มันหึ้นคือบักเขือขึ้นไหม
อืม อาจจะเป็น
ลูกแรกบ่จั่งใด
อืมก็ไม่ พวกเปิดร้านนั่นร้านนี้มาเธออดเอาเด้อพะเนาะ
อืม
อืม เอาซอยเล็กๆไปแจก ลูกค้าก็เอาเล็กๆไปแจกให้ บางคนว่าถ้าบ่ต้องเฮ็ดเสียเวลาดอกรีบเด็ดนี่มันเอาไปทิ้งขยะหมดว่าซั่น พวกเอาไปแจกให้เฮานั่นนะ
อืม
มันบ่เฮ็ดงาน เอาไปทิ้งขยะหมดว่าซั่น
พอสิไปแล้วพี่น้อง มาแวะเวียนกินข้าวเบิ่งโซตา เมื่อยทำงานเมื่อยหนูบ่สำบาย หนูเป็นหนอง ลูกค้าหลายหลายหน่อยเอาบ่ทัน
อืม
<laughs> ยังโยไว้ มีบ่ผู้ใดร้านผู้ใดเป็นสิบ่ แหงมือเป็นหนองแหงม้าแหม
อืม คือ เหลือก็ตัวพี่น้อง
อืม
นิสัยบ่ดีบ่บุกเอาเลย มันยาก
เลือดไหล
อืม
ไปเลยจ้ะ บ๊ายบาย เอาพอกันไหม ไปแล้วเตี่ย
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ